Microcurrent คืออะไรคะ microcurrent คือกระแสไฟขนาดอ่อนๆนะคะ ตัว microcurrent ตัวนี้ถูกนำมาใช้ในการรักษาเกี่ยวกับทางด้านกายภาพบำบัด ในพวก wellness spa ต่างๆเนี่ยมานานแล้วค่ะ แต่ไม่มีใครทราบ เนื่องจากว่าตัว microcurrent นะคะ มันจะต้องมีการศึกษาทางเชิงลึก มันเป็นความละเอียดอ่อนในการที่ใช้กระแสไฟฟ้าเนี่ยมาใช้ในการบำบัด มาใช้ในการทำเพื่อให้สุขภาพของเราเนี่ยมันดีขึ้นนะคะ ในการศึกษาตัวกระแสไฟอ่อนๆหรือ microcurrent นะคะ มันมีขั้นตอนเนี่ยค่อนข้างจะยุ่งยาก และจะต้องใช้ผู้เชี่ยวชาญเฉพาะทาง ควบคุมการดูแล ควบคุมการทดลองอย่างใกล้ชิด ไม่ว่าจะเป็นทีมงานที่ประกอบไปด้วยแพทย์ แล้วก็นักวิทยาศาสตร์ทางการแพทย์เนี่ยหลายๆแขนงเอามารวมกันนะคะ ตัวการศึกษาเชิงลึกเนี่ยมันประกอบไปด้วยอะไรบ้าง อันดับแรกเลยค่ะ ก็ต้องมีการทดสอบในขนาดที่ขนาดเล็กก็คือทำในหลอดทดลอง การทดลองเกือบทุกชนิดนะคะจะต้องเริ่มจากหลอดทดลอง เพื่อหาโปรโตคอลหรือหาแนวทางในการทดสอบออกมาให้ได้ พอหาแนวทางออกมาได้ปุ๊บเนี่ยค่ะก็มาใช้ในสัตว์ทดลอง พวกนี้มาทำเพื่ออะไรเพื่อดูความปลอดภัยของมนุษย์ค่ะ เมื่อเราใช้ทั้งตัวที่เป็นการทดลองในหลอดทดลอง ใช้ในสัตว์ทดลอง มีโปรโตคอลออกมาแล้ว มีความปลอดภัยออกมาแล้ว ถึงจะมาใช้ในมนุษย์ ซึ่งก็คือเราเนี่ยแหละค่ะ จากทั้งหมดที่พูดมาค่ะ ก็จะเห็นเลยว่า microcurrent เนี่ยมีประโยชน์มาก แต่มันมีการนำมาใช้เนี่ยในวงการความงามไม่ว่าจะเป็น wellness หรืออะไรเนี่ยค่อนข้างน้อย หรือไม่มีใครหยิบมันมาใช้เลย เหตุผลอย่างเดียวเลยค่ะ เพราะมันคือกระแสไฟ นะคะ แต่ทุกคนทราบไหมคะว่า microcurrent ถึงมันจะเป็นกระแสไฟอะค่ะ แต่กระแสไฟของมันเนี่ยน้อยกว่า 1 มิลลิแอมแปร์ ในร่างกายของคนเราเนี่ยร่างกายเราผลิตกระแสไฟฟ้าออกมาใช้เนี่ยอยู่ที่ 1 มิลลิแอมแปร์ถึง 5 มิลลิแอมแปร์นะคะ และกระแสไฟที่ทำให้เราเป็นอันตรายเนี่ยอยู่ที่ 50 มิลลิแอมแปร์ค่ะ เจ้าตัว microcurrent เนี่ยนะคะมีความปลอดภัยมาก เพราะมันน้อยกว่า 1 มิลลิแอมแปร์ค่ะ เพื่อสร้างความมั่นใจว่าไอ้เจ้ากระแส microcurrent เนี่ยมันมีความปลอดภัยของเราจริง ๆ งานวิจัยอันแรกค่ะได้มาจาก Johns Hopkins University นะคะ เป็นมหาวิทยาลัยชั้นนำติด1ใน 10 มหาวิทยาลัยชั้นนำของโลกมาตลอด และจอห์นฮอปกินเนี่ยค่ะก็ยังเป็นมหาวิทยาลัยชั้นนำทางด้านการแพทย์ติด1ใน 5 นะคะทั้งทางด้านการแพทย์แล้วก็วิทยาศาสตร์สุขภาพ จอห์นฮอปกินเนี่ยค่ะได้ศึกษาทดลองว่าไอ้เจ้ากระแส microcurrent เนี่ยมันสามารถกระตุ้นการเจริญเติบโตและการฟื้นฟูของเนื้อเยื่อได้หรือเปล่า ปรากฏว่าไอ้เจ้า microcurrent เนี่ยค่ะสามารถกระตุ้นการเจริญเติบโตของเนื้อเยื่อได้อย่างสม่ำเสมอนะคะทำให้ร่างกายของเราที่อ่อนล้าหรือว่าบาดเจ็บเนี่ยได้รับการเยียวยาจนมีสุขภาพที่ดี โดยที่เจ้า microcurrent เนี่ยค่ะมันไปกระตุ้นทำให้ไมโตคอนเดรียของเราเนี่ยสร้างพลังงานออกมาตัวหนึ่ง เรียกว่าพลังงาน ATP หรือว่าอะดีโนซีนไตรฟอสเฟต งานวิจัยอันที่2ค่ะเป็นงานวิจัยจากประเทศแคนาดานะคะจาก McMaster University ค่ะ เขาก็ได้ศึกษาว่าไอ้ตัวกระแส microcurrent เนี่ยมันสามารถที่จะช่วยลดอาการบวมน้ำของร่างกายได้หรือเปล่า จากการศึกษาของ McMaster University ค่ะ มันบอกได้เลยว่าการที่ร่างกายของเราบวมน้ำเนี่ยมันเกิดมาจากกลไกกลไกหนึ่งเรียกว่าโซเดียมโพแทสเซียมปั๊มมันทำงานแบบผิดปกติ แล้วเขาก็ศึกษาต่อไปว่าเฮ้ยเจ้า microcurrent เนี่ยมันสามารถทำให้โซเดียมโพแทสเซียมปั๊มเนี่ยทำงานได้เป็นปกติไหม ปรากฏว่าผลงานวิจัยออกมาค่ะ เจ้าตัวนี้สามารถช่วยได้นะคะ มันทำให้โซเดียมโพแทสเซียมปั๊มของเราเนี่ยทำงานไหลเวียนได้ดียิ่งขึ้น ซึ่งมันจะลดอาการบวมได้ค่ะ เราไปดูอากาศเย็นๆทางประเทศญี่ปุ่นกันบ้าง ตัวนี้ค่ะมาเป็นงานวิจัยของ Osaka Medical and Pharmaceutical University นะคะ ตัวนี้เป็นมหาวิทยาลัยที่โดดเด่นทางด้านการแพทย์และวิทยาศาสตร์การแพทย์มากค่ะ เขาได้ศึกษาถึงการสร้างเซลล์กล้ามเนื้อนะคะ เขาก็พบว่าไอ้ตัว microcurrent เนี่ยอาจจะเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เกิดการสร้างเซลล์เนื้อเยื่อเซลล์กล้ามเนื้อเนี่ยได้อย่างต่อเนื่อง ข้ามมาที่ฝั่งเกาหลีใต้ค่ะ ประเทศเกาหลีใต้นะคะ เขาก็ได้ทำการศึกษาว่าไอ้ตัว microcurrent เนี่ยมันช่วยอะไรเราได้บ้าง มันสามารถที่จะยืนยันงานวิจัยของทางญี่ปุ่นได้เลยค่ะว่าไอ้เจ้ากระแส microcurrent เนี่ยมันช่วยส่งเสริมการสังเคราะห์โปรตีนของกล้ามเนื้อของเราได้นะคะ แล้วก็ในขณะเดียวกันนะคะมันยังสามารถสร้างพลังงานซึ่งเป็นพลังงาน ATP แล้วก็ยังช่วยสมานแผลได้ด้วย แสดงว่าตัวนี้นอกจากสังเคราะห์ให้พลังงานเนี่ยมันยัง wound healing เราได้อีกนะคะ